สวัสดีครับ Monday Talk วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Introvert และ Extrovert นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้ถึงความแตกต่างของคนสองประเภทนี้แล้ว Introvert เป็นคนที่ชอบฟังมากกว่าชอบพูด ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม แล้วก็ค่อนข้างที่จะเงียบๆอยู่กับตัวเองนะครับ ในขณะที่ Extrovert นั้นชอบที่จะพูด ชอบที่จะปฏิสัมพันธ์ มีมนุษยสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นกันถึงเรื่องของ Introvert ที่เป็นผู้นำในองค์กรครับ ลองมองกลับไปที่องค์กรของตัวคุณเองนะครับ แล้วดูว่าผู้นำองค์กรของคุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบๆ มีเหตุมีผล เป็นตัวของตัวเอง ชอบที่จะฟังมากกว่าที่จะพูด แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินปัญหาอย่างรอบคอบหรือเปล่า หรือเป็นตรงกันข้ามกันเลย อันนี้มันเป็นการศึกษาของ ดอกเตอร์แจ็คเกลีน แบ็กสเตอร์ ซึ่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ทางด้าน Public Policy Management ที่ The Open University นะครับ ชื่อ The Power of Quiet Leadership ซึ่งเขาบอกว่าผู้นำองค์กรส่วนใหญ่มักจะมี character ที่คล้ายๆกันนะครับ นั่นก็คือมีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็น Extrovert สามารถที่จะพูดได้อย่างลื่นไหลโดยที่ไม่ต้องใช้เวลาคิดมาก มีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว แล้วสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์อะไรต่างๆได้อย่างบ่อยครั้งนะครับ นี่คือสิ่งที่ซูซานเคนนักเขียนชื่อดังนะครับ เรียกว่า The Extrovert Ideal แต่ character แบบนี้เป็นสิ่งที่องค์กรส่วนใหญ่ในปัจจุบันต้องการหรือเปล่า นี่คือคำถามนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าณปัจจุบันนี้ผู้นำองค์กรที่องค์กรต้องการนั้น มักจะเป็นบุคคลที่มีวิธีคิดที่รอบคอบมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็คือเป็นคนที่พูดน้อยครับ ถ้าเราลองมาดูสถิตินะครับในองค์กรส่วนใหญ่ระดับผู้บริหารองค์กรนั้น มักจะเป็นบุคคลที่เป็น Extrovert ครับ มีการศึกษาชิ้นหนึ่งนะครับที่บอกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริหารระดับสูงได้คะแนนความเป็น Extrovert ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียว แต่เมื่อสำรวจความพึงพอใจของคนในองค์กรแล้ว ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ในองค์กรไม่พอใจ หรือว่าไม่ชอบผู้บริหารของตัวเอง ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ประวัติศาสตร์ของผู้นำองค์กรหลายๆคนนะครับที่เป็นผู้นำองค์กรที่ประสบความสำเร็จสูงด้วย กลับกลายเป็นคนที่เป็น introvert ครับ ยกตัวอย่างเช่น โรซา พาร์คส์ มหาตมะคานธี หรือ บิล เกตส์ ซึ่งนักวิจัยก็พบว่าคนที่เป็น introvert นั้นมักจะเป็นคนที่เสนอไอเดียให้กับองค์กรอยู่เสมอ คนเหล่านี้มักชอบฟังแล้วก็มีการพินิจพิจารณาความคิดต่างๆหลายๆไอเดียอย่างลึกซึ้งก่อนที่จะนำไปปฏิบัติจริงครับ ที่สำคัญก็คือคนเหล่านี้มักจะเป็นคนถ่อมตัวให้เครดิตกับทีม แล้วก็กับไอเดียมากกว่าให้เครดิตตัวเอง และเพราะว่าแรงขับดันของคนเหล่านี้มักจะมาจากภายในตัวเองไม่ได้รับมาจากภายนอกนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาจะค่อนข้างซื่อตรงกับตัวเองในการที่จะทำให้สิ่งที่เขาต้องการนั้นมีประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของเงินและอำนาจ เพราะฉะนั้นนักวิจัยท่านนี้มองว่าสังคมอาจจะต้องกลับมาพินิจพิจารณากันใหม่ว่าวิธีการคัดเลือกผู้นำองค์กรที่มีประสิทธิภาพนั้นควรจะต้องพิจารณาจากอะไรกันแน่ เราอาจจะต้องเปิดโอกาสให้กับคนในองค์กรได้มากยิ่งขึ้นในการที่จะเติบโตไปเป็นผู้บริหาร ซึ่งงานวิจัยบอกว่าพนักงานประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในองค์กรส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เงียบๆชอบฟังมากกว่าชอบพูดหรือที่เรียกกันว่าเป็นคน introvert นั่นเอง คนเหล่านี้มักจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นกลายเป็นบุคคลที่ไม่ได้รับความสนใจในที่ประชุม เพราะว่าวิธีการคิดหรือวิธีการปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มคนนั้นจะค่อนข้างแตกต่างกันไปจากคนที่เป็น extrovert ซึ่งจะทำให้ค่อนข้างยากในการที่จะสื่อสารกันในที่ประชุม และที่สำคัญก็คือคอร์สสำหรับผู้บริหารส่วนใหญ่มักจะโฟกัสไปที่กิจกรรมสำหรับคนที่เป็น extrovert มากกว่า อย่างเช่นการ networking หรือการ present การออกมาพูดในที่สาธารณะ ซึ่งทำให้คนที่เป็น introvert นั้นถูกมองว่าพวกเขาไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นผู้นำองค์กรที่ดี วิธีการแบบนี้ไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดความเสียหายกับคนที่เป็น introvert เท่านั้น แต่ยังก่อความเสียหายให้กับองค์กรโดยรวมอีกด้วย การเป็นผู้นำองค์กรนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนนะครับ แต่ว่าสำหรับโลกทุกวันนี้บางทีการถอยหลังมาสักก้าวหนึ่งและรับฟังอาจจะเป็นวิธีการที่ช่วยเสริมความสามารถหรือว่าประสิทธิภาพให้กับทั้งผู้นำและผู้ตามในองค์กรได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ดังเช่นคำกล่าวของเล่าจื้อที่บอกว่าผู้นำที่ดีคือผู้ที่พูดน้อย และเมื่องานสำเร็จเมื่อไหร่ ผู้ตามหรือลูกน้องก็จะพูดว่างานที่สำเร็จนั้นพวกเขาทำด้วยตัวของพวกเขาเอง และนี่เป็นงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งครับที่บอกว่าคนที่เป็น introvert นั้นสามารถที่จะเป็นผู้นำองค์กรได้ดีไม่แพ้คน extrovert เลย วันนี้มีเรื่องมาแชร์แค่นี้ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ